บางคำบ่โอ้เพิ่นมาแต่บางคำ เพิ่นมาแต่
ไปหาอยู่หากินน้ำแด้ บางคำน้ำแน่
พี่น้องเอ้ยบ่เคยเห็นคำแบบนี้จักเถื่อเนาะ
โดย
ป้าเอาบ่
เรียบร้อย ไปดี
สวัสดีพ่อเอ้ย
ต่อไปแล้วหน่อย ตูมนี่
โอ
โอ้
้
ไปเอาช้อนปลา อาร่วงบ่
อันนี้เขาห้องหยัง
อาร่วงบ่เจ้าเอิญ
เอาร่วง
อาร่วง
โอ้
อาร่วงคือซ้อน เอาไม้เฮเฮ็ดเนาะไม้พาง โอ้ใหญ่เลย ป่าหลายแล้วยามนี้ฝนตก
แนวใส่ป้าพี่น้อง
ปลาน้อยปลาไม่ได้
ป่าน้อยเนาะ ป่าใหญ่ไม่ได้ อันนี้คือ อุปกรณ์ในการหาปลา สารคักเนาะไอโพสารเนาะ
เฮ็ดเองบ่พอ
สารเองเลย
เออ
โอ้ไปเชื่อสามโวยพุทธเนาะไกลเนาะ
คักเนาะ
มาที่ไรคุณ
โดยซิมือวิลาบุรี
สิเมื่อวิละพ่อเอ้ย
เอาเปาะเลยได้
ไปเลยพ่อเอ้ยไปเลย
มีเลยไหมเนาะ
โดย
โดย <laughs> เปาะเลยพ่อเอ้ยยางโอ้ยโดยอยู่ดีไม่แห้งพ่อเอ้ย ปลากุ้ย แบกไม้เมื่อพร้อม
อ๋อ
เอา
ไม่ใช่
กุ้ย มาแต่ให้
อันนี้ไปช่วยอาบัง
เออไปหาหน่อไม้อันนี้
เนาะ <laughs> จ้า
ปอไม่เอ้ย
บ้านยังเขาเอิ้นบ้านต่อไปนี่
บางกงมา
บ้านกกมาก
โอ้
คือกับวิลาบุรีเนาะ
เออ
เออ
จูไม่ตั้ง อาบังบ่ใช่ไหม
ที่เมา
อ๋อ
เพิ่นอายุจักปีแหละ
ไป
จัก
บ่ฮู้ แม่แข็งแห้งอีหลีเนาะ
เอ้ย
ก็ คักเนาะ <laughs> พากันมาเห็ดอยู่เห็ดกินพี่น้อง แกงหน่อไม้กิน
โอ้ยคักเลย
โอ
มาคิดกระปุไว้จะถีงนี้เลย
้
จะออกไปหินลูก
มาคิดเตียว สปีกภาษาบรูได้จังไดได้
โอ้ทางนี้เนาะ
เขาเจ้าก็เว้าภาษาลาวได้หลายอยู่ จะคนเอาแห้งกันบ่นี่
เอาแห้ง
โอ้
อีกกล้อง
เชียร์หญ้าให้
ตะ
เคี่ยวยาม
เชียร์หญ้ามัน
เสียยามต้น
มันต้นนี่
ป้าตัวยาเผือเป็นหลายเลยนี่เนาะ
ลาย
ตัดเอาบนลกเลยนี่ไหม
เห็ดแกงหน่อไม้กินพี่น้องเนาะ
ทางเอา
ลกเอาเลยเนาะ
ทางเอาเลย
อยู่ทางนี้เขาจะซอยแห้งกันเนาะ
เอาแห้งกันมันจะมีเม้ย
เอาแห้งกันซอยกัน
ดังไฟอยู่บ่ตารางเถียง
เปลี่ยนกันเด้ ตะ
อ๋อ
คักเนาะทางนี้เนาะ
เตี้ยว
<laughs>
อ๋อนี่บลาม
แกงหน่อไม้กินเพิ่นว่าได้
เพียรันห้ามเลยรูป
โอ้ก้านแล้วบ่นี่
เวลายิงจะกี่ห้ามเลยรูป
จับ จับเอาเลยเนาะ
คักเนาะเทียงนาชูเจ้าเนาะเทียงไห่นี่
เพียงส่วน
อันนี้เฮ็ดยังเจ้าเอิ้นนี่
เทียงสวนมันพี่น้องพูด บริเวณที่มันอยู่นี่เป็นภูหมดเลยเนาะ
หมดเลย
ภูหมดเลย ภูนี่เป็นภูเดียวกันกับอันอยู่ทางบ้าน อ่าน
บันเทิง
แม่น เฮาขามมาเมื่อกี้เนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะ เส้นทางมาเนี่ยอู้ยากอะไรได้
โอ้มีสัญญาณโทรศัพท์อยู่นี่เนาะ
หยา
เบิ่ง
ที่ตบได้
ทางนี้ก็มาซอยแห้งกัน
เด็ด
แกงหน่อไม้กินพร้อมเนาะ
ต้องหลายคนมาเอาแห้งเร็วมานี่
ซอยกันทาง มาแต่เช้าบ่
มาแต่เช้ามาแต่เช้า
หน่อไม้นี่ไปหาอยู่นี่เลยเนาะ <laughs> แกงกินนี่เลย
หาลกนี่
ใกล้ๆโลดเนาะในสวนเลย
ชนนี้
ต่อ เพชรอันนี้เนาะโอ้เพชรกันอยู่ หลุมเทียงนี่โลดพี่น้อง <laughs> เพชรสด <laughs> ตกนี่อันนี้เครื่องที่จะแกงหน่อไม้แล้วนี่ <laughs> ซอยแห้งกันแล้วไปซอยอีกผู้นึง <laughs> เปลี่ยนกันเนาะ
เปลี่ยนกัน
อันนี้ยังบ่ทันได้แล้วเลยเนาะ
ย่าง
ฮอดใช่ฮะฮอดพูดป่ะ
ฮอดคน
ตัวคนในพี่น้องสวนเพิ่น เป็นสวนมัน มันต้นมันสำปะหลัง คักนอเทียงนาอันเทียงสวนนี่
เป็นใจ
มุงมาเหี้ยไม่พางนี่ <laughs> เอามาเหี้ยไม่พางมามุงเลย คักอะไรพี่น้องเลยเอาหวายหมัดเลย เนาะเอาหวายหมัดเอาเลย นี่คือสวนมันของคนในเขตนี้พี่น้อง เป็นสวนมันของชาวบ้านเพิ่นเนาะเวลาเพิ่นมาเฮ็ดเวียกเพิ่นจะมาซอยกันเนาะ ซอยแห้งกันเปลี่ยนกันเนาะว่าสวนผู้นี้แล้ว เพิ่นก็จะไปซอยอีกสวนผู้หนึงพี่น้อง ซอยกันไปเรื่อยๆเนาะ เจ้าซอยคอยหามือข้อยก็ซอยเจ้าหามือนะทางนี้เนาะ พูด <laughs> ดังไฟอยู่กล้องเลยเนาะ <laughs> โอ้ อะไรเตาไฟเพิ่นเนาะวางแต่งอยู่แต่งกินเพิ่นอยู่กล้องเทียงโลดพี่น้องกล้องตูบแล้วเนาะ บริเวณที่บ่าวโนดถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนี่ยจะเป็นตัวเมืองวิระบุรีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ เส้นทางในตัวเมืองเนี่ยจะเป็นเส้นทางปูยาง คือว่าสะดวกสบายเส้นทางเส้นนี้ ถ้าว่ามันเพ่แล้วเขาจะแปลงอยู่ตลอดเนาะเขาจะซ่อมแปลงตลอดพี่น้อง อยู่ในตัวเมืองวิลานี่ก็บ่อึด ว่างอยู่ว่างพักพี่น้องถ้าว่านักท่องเที่ยวทางฝั่งไทยสิมาลินเนาะมาเบิ่งมาเที่ยวก็ มีบ้านพัก ให้เช่านอนพี่น้องหรือว่าที่พักอาศัยต่างๆมีเนาะมีหลายทางนี้ สถานที่ท่องเที่ยวอยู่ในวิลานี่ วางหลักๆก็คือ พระธาตุนางลาวพี่น้องพระธาตุนางลาวฝายนาเตอร์เนาะ ห่างจากตัวเมืองวิลานี่ประมาณ35กิโลเมตร เป็นถนนแดงออกไปได้ ถ้าว่าไผมัก adventure บ่มักมาเที่ยวแบบสายลุยๆเนี่ยแนะนำเลยพี่น้องเลยมาเที่ยวทางนี้เนาะ บรรยากาศนี่โอ้ยคักเลยแหละบ่โนดบอกเลยว่าบรรยากาศทางนี้นะคักเลยพี่น้อง ข้างหน้าทุกคนนี่จะเป็น บ่อค่ำเลยพี่น้องเนาะ บ่อแห่ทองต่างๆเนาะบ่อกัวบ่อแห่ก็อยู่นี่หมดพี่น้องเนาะจะเป็นบ่อคำ เมื่อก่อนอยู่วังนี่นี่จะเป็นตลาด เขาจะห้องว่าตลาดสามเหลี่ยมอยู่เบื้องซ้ายมือนี่เนาะ เป็นตลาดสามเหลี่ยมพี่น้องแต่ว่ามาในปัจจุบันนี่เขาเจ้า ได้เห็น เป็นบ่อเรียบร้อยพี่น้องเมื่อก่อนเขาจะเห็นเป็นบ่อเปิดแล้วก็เห็นเป็นอุโมงค์ลงเนาะอยู่วังนี่เนี่ยจะเป็นอุโมงค์ลงพี่น้อง แต่ว่ามาในปัจจุบันนี่น้ำมันท่วมน้ำมันลงไปใส่อุโมงค์วางนี่แหละเขา จะบ่ได้ขุดค้นแล้วเนาะอยู่ทางนอก และเบื้องขวามือเขานี่ ก็เป็นบ่อคือกันพี่น้องจะเป็นบ่อคำเนาะ เส้นทางมันจะผ่าบ่อคำเลยพี่น้องมาในปัจจุบันแต่ก่อนนี่ เขาจะขุดค้นอยู่ในไหนพุ่นแหละเนาะแต่ว่ามาเดี๋ยวนี้นี่เขาจะขุดค้นอยู่ ตามถนนหนทางคือเห็นนี่แหละพี่น้องเนาะ แห่ที่เราเหยียบนี่เป็นแห่คำหมดแหละเนาะ เป็นแห่คำหมดพี่น้อง ตามถนนหนทางนี่ได้ <laughs> เอา ถนนอยู่ในอันบ่อก็สิประมาณนี้เนาะ เป็นคุ้มเป็นบ่อพี่น้อง เปื้อนๆในเลย เพราะว่ารถบ่อค่ำนี่เที่ยวตลอด24 ชั่วโมงนะอยู่นี่ ก่อนที่เราจะข้ามไปฝั่งเบื้องนั่น เพิ่นมีสัญญาณไฟแดงไฟเขียวได้อยู่นี่เนาะถ้าไฟแดงแล้วจอดพี่น้อง เนาะ เพราะว่ารถกับเจ้าสิไปเด้เห็นบ่ ข้างหน้านี่คือการสัญจรของบ่อคำล้วนๆเลยเนาะ ตัวนี้คือไฟแดงกับไฟห้าม จะมีไฟแดงไฟเขียวอยู่นี่ รถเขากำลังเข้าไปบ่อ ก็แก้ยังเข้าไปนะแก้ท่อ อาจจะเป็นท่อยางนะ โอ้ ยาวไปเลยเนาะ ตัว พูด ตัว ขบมาเปื้อนพี่น้อง โอ้โห เอานี่แหละคือเส้นทางที่จะเข้ามาบ่อค่ำเนาะวางมโนไทยเมื่อกี้ก็จะเป็นบ่อค่ำบ่อนอก เมื่อก่อนเพิ่นจะขุดค้นอยู่ข้างในพุ่นแหละพี่น้องเนาะแต่ว่ามาในปัจจุบันหรือว่ามาในเดี๋ยวนี้ เพิ่นจะขุดค้นอยู่นอกมาแล้ว เส้นทางนี่ก็จะเป็นช่วงๆไปที่ว่าเป็นทางดีแน่เป็นทางลำบากแน่เนาะ แต่ บ้านนาบ่อเข้ามาหาบ่อคำหรือว่ามาหาตัวเมืองวิลานี่ประมาณ42 กิโลเมตรพี่น้อง ตก ฝนตกลิ้นเลย เส้นทางนี่จะเป็นเส้นทางภูยาง ประมาณ20 ปลายกว่ากิโลเนาะ เส้นทางที่ออกไปแต่บ่อคำเนี่ย หมู่บ้านในเขตนี่จะเป็นหมู่บ้านชนเผ่าบรูเด้อพี่น้องเนาะ มาช่วงนี้นี่ถนนหนทางเริ่มดีขึ้นแล้ว อยู่ในเขตนี้นี่เมื่อก่อนนี่ทางมันยังบ่ทันได้เฮ็ดนี่ มันจะเป็นอันนั้นพี่น้องเนาะจะเป็นทางที่ว่าทางแดงทางดินแดงกันนะเนาะแต่มาเดี๋ยวนี้นี่จะเป็นทางคอนกรีตเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะนี่ อยู่ตามบริเวณนี่จะเป็นหมู่บ้านชนเผ่าบรูทั้งหมดเลยพี่น้องเนาะเป็นหมู่บ้านชนเผ่าที่ว่า ได้รับ ถนนใหม่ก็คือถนนคอนกรีตเนาะ เอาเดินทางกันต่อ เส้นทางยังอีกยาวไกลพี่น้องเนาะ ขอแต่ว่าฝนอย่าตกเด้อเนาะบ่าวโนดจึงได้จะได้มีโอกาสถ่ายภาพบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกัน ถึงสิมีไฟฟ้ามีสัญญาณโทรศัพท์ เนาะ มีความทันสมัยเข้ามาแต่ว่าชาวบ้านก็ยังใช้วิถีชีวิตแบบดั้งเดิมคือเก่า ปะถิ่มบ่ได้พี่น้องทางนี้นี่ ชาวบ้านเขายังถือ ศาสนา แต่รุ่นพ่อรุ่นแม่พุ่นแหละพี่น้องเป็นเว้าอีกก็คือศาสนาผีเนาะ ทางเขตนี้นี่จะบ่มีวัดพี่น้องจะบ่มีวัดเด้เนาะ บ่มีศาสนาพุทธจะเป็นศาสนาผีทั้งหมดทางนี้เนาะ ไปหากินบ่ โอ้มาแล้วนี่
ได้ยัง
ใส่ของกิน
ได้ปลา
ใส่ไอ้เบิ่งดู เดี๋ยวปลา
บ่ละยังอยู่ <laughs> บ่ได้ดอก
<laughs> หาอยู่หากินเนาะไปดนแล้วบ่ เอ้ยพากันไปดนแล้ว
ของเอามาไว้ก่อน
แม่น ปลาตัว
บ้านได้
ธรรมดา
เงินอยู่ทางเด้อ ใกล้ๆนี่เดี๋ยวจะพาไปเด้ออาจะเอาขนมให้ จากแก้ว
บ่ขนม
<laughs>
หนาวบ่
อะไรนะ
บ่หนาว
มันเย็นเนาะ <laughs> บ่หนาวแต่มันเย็น <laughs> โอ้ อันนี้ทางบ้านเจ้าห้องยัง
นู่
อนุ อนุ
มอลงจากรถมานั่ง
สามไอ้น้องบ่ไปหากินนะ อันนี้เอื้อย อันนี้น้องลา อันนี้ผู้กลาง สามไอ้น้องไปหากินนำกันพี่น้องเลยเนาะ
น้องหลาน้องร้อย
อันนัวอันนัวเพิ่นว่าได้เครื่องหาทำมาหากินนี่คือนี่แหละสวิงทางบ้านเฮาจะห้องว่าสวิงเนาะ ช่วงนี้ปลาขึ้นได้น้ำมาได้เอาสวิงเลยไปสอนทางใด
พูดทางนา
อยู่ลุ่มพุ ตากฝนไปพร้อม
หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วก็เฮามุ่งหน้าสู่เส้นทางเลขที่ 28A ทุกคน มาเจอน้องๆเพิ่น มาแต่ซ่อนป่า
มาไปสอนป่า
ซ่อนป่าตัวเคี้ยบ่ อ๋อเริ่ม อ๋อมีเคี้ยยังเคี้ยกล้วน
อืม
นี่เด้เคี้ยแก้ว
หนาวบ่
อืม
โอ้อาชั่วหน่อยเนาะ
<laughs> ถ่าแป๊บหนึ่ง
จามคนนี้ไป
สวยงาม
ซ้อนเฮ้ยเลยเด้อนี่ อ๋อน้ำลายบ่ น้ำลายกับซ้อนในเนาะ
เนาะ
หนาวบ่ละ ระเบิดชะเง็ดเนาะ
อืม
สองคนเอานวก ใช้ขนมเลย
เอาขนมแจกน้องชายก่อนแจกน้องๆกัน
คุณวานดเอาขนมเมื่อเลยคนถึงเมื่อ โอ้หนาวแล้ว อันนี้คือวิถีชีวิตอยู่ในชนบท ของบรรดาน้องๆอยู่ในเขตเมืองวิระบุรีนะตามสายทางที่เราจะเดินทางเมื่อเซโปนไปเลย
เอา
เส้นทางเลขที่ 28A มันก็ค่อนข้าง เป็นทางยากนะ
ขอบใจ
ขอบใจ
ด้วย
โดยขอบใจเด้อว่าสิ
ยังหลายป่ะขนมนี่
ไปแล้วดี ไปทั้งพุ้นบอก
โอ้เอา
โอ้
ขอบใจอยู่
ขอบใจ
เอ้ย
บอลพาเลาะถือขนมมาติดไม้ติดมือมา
ยายน้องๆ
มีวันหมดเนาะ แจกน้องๆไปนั่น
แจกน้องๆไปนำ ขนมนี่ได้มาจากหมู่เพื่อนในสวรรค์เขต
อ๋อ
FC แน่ละกาหมู่เพื่อนแน่ เขามาให้มันแจกยายเด็กน้อยในเขตชนบทเอา
ขอบใจเด้อ
อัน ผู้นี้ชื่อหยังผู้นี้
คืออีตุ้ย
น้องยัง ฮะ
อีตุ้ย
เนี่ยได้ปะ
ชื่อไหนก็
อีตุ้ย
อีตุ้ย
อีตุ้ย น้องตุ้ย
น้องตุ้ย
ผู้นี้ได้ละ
ผู้นี้เด้
เดียว
ฮะ
เดียว
ดิว
เดียว ผู้นั้นเด้สะ
ผู้นั้นเด้ สามเอ้ยน้องบอกจะเป็นเอ้ย ผู้ที่สองผู้นั้น ผู้นี้น้องเนาะ
ผู้น้องลาผู้นี้
น้องผู้ที่สามนี่ ผู้นี้น้องละโอ้ซื้อตุ้ยผู้เอ้ยซื้อตุ้ยจักปีแล้วอายุจักปีแล้ว
13
13 ปี
โอ้ 13 ปี
อ๋อเห็นห้องไหนเจ้าเห็น
ไม่ได้เห็น
มีได้เห็นเลย
มีแฮนแล้ว
ออกไปเฮ็ดเวะน้ำพอน้ำแม่
ไปซอยเวียกพ่อแม่แล้วเนาะ
ยามว่างๆไปซ่อนป่ามาสู่พอสู่แม่กินเนาะ เลี้ยงโง่เลี้ยงควายน้ำเนาะ
อ้าว
เชื่อเอ้ยบ่ เป็นบ้านชนเผ่าบรูบ่ไป ตะแกล้งบ่หรือเจาะ งัวหันว่าได้ไหน
ง่วง
งัวคือกัน
งัวคือกัน
อ๋อ โมเมนต์ตะแกรง เจาะ เรียกตะแกรงเอาโอเคทุกคนเอาเดินทางกลับ
เดี๋ยวไอไปก่อนเด้อ
ดีเด้อ
โชคดีโชคดีเอาน้องน้องน้องเพิ่นก็ย่างไปเอา ไปเฮือนอยู่ใกล้ๆนี่เนาะน้องๆมาแต่หาอยู่หากินพี่น้องเนาะบ่หนวดก็แวะเอาขนมให้น้องๆเพิ่นบ๊ายบาย บ๊ายบายเด้อ เอา บ่าวโนดกับไอ้ชีหอมก็เดินทางต่อพี่น้องเอ้ยไอ้ชีหอมนี่เรายังอยู่ใกล้กว่าบ่าวโนดเนาะแต่ว่าบ่าวโนดยังสิเข้าเมืองพุ่นละ ไปนครไกรสอนหรือว่าไปตัวเมืองแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเนาะระยะทางแต่นี่ก็ประมาณ200กว่ากิโลพี่น้อง ค่ำๆพุ่นแหละจึงฮอดเฮือนฮอดซาน ตอนนี้บ่าวโนดกับไอ้ชีหอมก็มาฮอดบ้านห้วยแคะพี่น้องห้วยแคะเนาะ เป็นหมู่บ้านชนเผ่าคือกันพี่น้องทางนี้เนาะเป็นชนเผ่าบรูแต่ชนเผ่าตรีแต่ เส้นทางนี้เพิ่นยังสิแปลงอยู่พี่น้องน่าจะเป็น ช่วงฤดูแล้งเนาะช่วงนี้ ย่านบ่ได้เฮ็ดแหละ เป็นเส้นทางคอนกรีตเพิ่นจะปูคอนกรีตนะ ถ้าว่าอยู่ในเขตหมู่บ้านนี่เพิ่นจะปูคอนกรีตจนหมดเลยเนาะ หมู่บ้านนั้นพุ่นอยู่ทางใน มาให้แต่หน้า
เออเนี่ย
โอ
คุยไปเริ่ม้มาเนี่ยอองพยัง โอ้เสียงดังกลอกกลอกผมเนาะ
ทัน บางคำ
บางคำบ่โอ้เพิ่นมาแต่บางคำ เพิ่นมาแต่บางคำหอนคำ
ค่ำหรือว่าฮ้อนค่ำ
โอ้
เออ
เพิ่นมาแต่บางคำห่อนคำพี่น้องช่วงนี้เนาะพุ่นแหละมาแต่พุ่นเด้
เดี๋ยวนี้ฮ้อนค่ำเนาะ อันนี้เขาเอิ้นว่าสาวผู้ไทยฮ้อนค่ำนะ กูแหละมีหูว่าฮ้องโฮยเผื่อนะ
<laughs> มาแต่ทางเด้อ มาแต่เรียกงูบ่โอ้เมื่อแหละ งัวจักโตงัวนะ
ไอ้หาโต
5-6 โตโอ้ไปแต่เช้าหูบ่
โอ้อยู่บ้านนี้อ่ะมัน
อยู่คือๆนี่ เอาปอพ่อเอ้ยไปก่อนเด้อ พ่อเพิ่นมาแต่เลี้ยงงู เนาะงัวก็อยู่นี่แหละใกล้ๆเพิ่นเลี้ยงใกล้ๆบ้านพี่น้องช่วงนี้ก็ใครแม่นสิปะอันนั้นปะงัวไปเจ้าที่นี่บ่ได้เลยเพราะว่าเขาจะปลูกเขา เนาะบางคนเขาก็เฮ็ดให้บางคนเขาก็ หัวสวนเขาพี่น้องเนาะถ้าไปปลูกนี่โอ้บ่ได้เลยเนาะ บันชวน เฮ็ดพี่เลอ โอ้บองคะอันหอนคำ เพิ่นหอนคำพี่น้องเนาะ ปาโตได้อยู่บ่มื้อนี้ ได้อยู่เนาะแต่บ่หลายเนาะ ป้าอยู่ใกล้ๆเฮือนเพิ่นนี่ได้เพิ่นบางคำพี่น้องเนาะ พากันบางคำพุ่น แม่เป็นคนขุดมาลูกเอาดินมาห่อน นี่บ่อีหละนี่บ่วิธีห่อนคำนะ ห่อนคำ บางคำภาษาทางบ้านเพิ่นจะว่าบางคำพี่น้อง นี่บ่ ขุดเอาดินมาเนาะ ดินมาถมทบิดบ่โนดคิดว่าเพิ่นหาปลาซะดอก อยู่ใกล้ๆเฮือนนี่ก็มีคำนะ
อืม
มื้อหนึ่งได้จักบาท
โอ้ย
<laughs> ฮอดบ่บาทหนึ่ง
บ่ฮอดและบาทนี่
ได้น้อยหนึ่งเนาะ
น้อยหนึ่งฮูนก็บ่ฮอด
พอได้ซื้อขนมนมเนยให้ลูกกิน
เออ
คนใดพี่น้องเอ้ยเนาะ พากันบางคำคุณ แม่ตักดินมาให้ลูกลูกเป็นคนห่อน เนาะ เอาอยู่เคอเฮือนเลยเนาะ อยู่ใกล้ๆเฮือนเลยนะ เอ้ยกับน้องวะนี่ อ้ายกับน้อง
เออ
อ้ายกับน้อง กำลังห่อนคำ เนาะ บางค่ำเป็นห้อง อุดมสมบูรณ์ขนาดพี่น้องเลยเนาะขนาดว่าเส้นทางเขาไปบ่อคำเนี่ยก็ยังมีวังห่อนคำเนาะ เด็กน้อยชาวบ้านเขาเจ้าช่วงบ่ได้ไปโรงหำโรงเรียนเนี่ยเขาจะมาห่อนคำช่วยพ่อช่วยแม่ <laughs> พุ่นทางนั้นแม่ก็ห่อนเนาะ ตักให้ลูกลูกก็ห่อน
หอนเอ้ยไม่ได้เถอะ
ได้อยู่บ่แหละอยู่นี่ได้อยู่เนาะ
ไม่ได้มา กิน นัวเกลือนั่นเอ้ยนี่
พอได้น้อยหนึ่งเนาะได้บ่หลาย
บ่ลาย
นี่ โตที่เพิ่นห่อนแล้วเพิ่นใส่ตุกแบบสั้นไว้ เนาะเป็นตุกเป็นตุกไปเลย ได้อยู่บ่อีหล่ะ ให้ไอ้เบิ่งดู ใช่ ให้จับผมดู น้อยๆนี่เนาะโอ้เห็นบ่พี่น้องน้อยๆหนึ่งได้ นี่ๆเอา น้อยๆหนึ่งเนาะ ได้อยู่ ตัวนี้นี่จะเป็น น้ำ ตัวว่าเพิ่นห่อนมากเนาะตัวนี้ห่อนแต่เช้าหูบ่ น้ำตัวนี้ หากระห่อนนี่ นี่จะเป็นน้ำคำจะมีคำในเม็ดน้อยๆเนาะอยู่วังนี่ เนาะเอามาถอกไว้ในนี่ นี่ได้ เนาะตามแคมทางนี่เลยเขาห่อนนะ ตามแคมทางนี่เลยพากันห่อนพูด2-3ครอบครัวในห่อนนำกัน ปาตุ๊ ทางนั้นก็ห่อนเนาะ เพิ่นบางคำทางนี้ก็ได้อยู่บ่ ได้บ่หลายเนาะ พอได้ซื้อเป็นหนอกเป็นนัว คำที่เพิ่นบางเนี่ยเม็ดน้อยๆหนึ่งเนาะเม็ดน้อยๆมึงบ่ ใช่ของเจ้าได้อยู่บ่ มีอยู่บ่ตัวน่ะให้ค่อยเบิ่งแน่ ขอเบิ่งน้ำเพิ่นได้พี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็คือวิถีชีวิตยาม
โดย นี่บางเฮือนนี่
โอ้ยเงินลังน้อยๆ
อยากบางนี่จะชื่อมาเพชร
เนาะ โอ
เป็นนัวอายเอ้ย
้ นี่เห็นบ่ แล่คำได้นี่โอ้แต่จักโมงมา
จากแล้วกินข้าวแล้วลงมา9
บางคำนี่
โมง
9 โมงเช้า
โดย
9 โมงเช้าแล้วมาบางคำ
โดย
โอ้โต ถือว่าได้อยู่เนาะ
โดย
บ่โนดเห็นยังบางนาวแตกหยาบเลยพี่น้องเลยบ่เคยเห็นคำแบบนี้จักเถื่อเนาะ
โดย
ป้าเอาบ่กล้าจับโดนยามันเหี่ยวของเพิ่น
โดย
ประมาณนี้ได้อยู่บ่500,000
จากรถค่ะ
ยังบ่ได้เคยขายแม่นบ่ ไปแล้วยังสิมีน้ำยาใส่น้ำยาอีกเนาะ
โดย
จิ้มเอาขี้ดินออกพี่น้องเอาแต่แห่คำไว้เนาะ
โดย โฮมไว้ละ
เอา
ได้หน่อยหนึ่งก็ ติด
สะสมไว้
โดย ลูก
ซื้อขนมให้ลูกให้หลาน
บ่ว่าขนมดอกชื่อฮอดข้าว
ฮอดข้าวเนาะก็ถือว่าพอได้ซื้อเป็นหนองเป็นนัวซื้อข้าวกินเนาะ
โดย โดย
เอา
อันไหนดวน
อันนี้ก็คือเฮือนซ่านเพิ่นพี่น้องเนาะเป็นเฮือนซ่านที่ว่าทุกข์เนาะ
โดย
ถือว่าก็บ่มีแต่ว่าพอได้น้ำหอนคำนี่แหละเนาะ
น้อยอ่ะ
อยู่นี่หั่นเป็นชนเผ่าบรูบ่ชนเผ่าตรี
ชนเผ่าบรู
บรูเนาะใส่ภาษาบรูเลยเนาะแต่ว่าซุมเจ้าก็ยังไข่เนาะยังเว้าภาษาทางอัน
โดย
ภาษากลางได้เนาะ
โดย
ละเอียดเพราะว่าเพิ่นอยู่ตามถนนหนทางใหญ่เอา
โดย
<laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะการเดินทางครั้งนี้ก็ได้ประสบการณ์หลายอย่าง และ EP นี้แม่นบ่โนได้อัปเดตเส้นทางอันทางเข้าไปเมืองแร่ทองคำแล้วก็บังเอิญได้มาเห็นพี่น้องชนเผ่าเฮานี่พากันมาห่อนคำตามถนนหนทางไปนี่ได้เนาะ ต้องขอขอบใจเด้อพี่น้องที่ว่าเข้ามาติดตามนะครับชมบ๊ายบายเจอกัน EP หน้าบ๊ายบายพี่น้องบ๊ายบาย